วันที่ 17 มิถุนายน 2565 ที่วัดพุตะเคียน ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี โดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สถาบันวิจัยและพัฒนาร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้จัดงานไทรโยคเมืองไม้ผลมนต์เสน่ห์แห่งขุนเขา และงานแสดงผลิตภัณฑ์ชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 3 ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 17-19 มิถุนายน 2565 โดยในช่วงแรก รองศาสตราจารย์ ดร.ณรงค์ อยู่ถนอม นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ได้กล่าวต้อนรับแขกที่มาร่วมงาน และได้รับเกียรติจากท่านจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พจนีสุขชาวนา รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีได้จัดทำโครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 เพื่อตอบสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป้าประสงค์หลัก เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้คนในชุมชนตำบลท่าเสา สามารถบริหารจัดการชีวิตของตนเองได้อย่างสมดุล และมีความเหมาะสม สามารถดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนในท้องถิ่น เกิดความเข้มแข็งมั่นคง และเพื่อยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน University as a Marketplace ด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจรากหญ้า โดยเน้นการส่งเสริมธุรกิจในชุมชนหรือวิสาหกิจชุมชน ให้มีรายได้เป็นของตนเอง สามารถพึ่งพาตนเองได้ อีกทั้งสามารถแข่งขันเป็นที่ยอมรับ และสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับเกษตรกรและชุมชนได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง กิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการจำหน่ายผลไม้สดจากสวนของชาวสวนตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี รวมถึงงานแสดงผลิตภัณฑ์ชุมชนและการประกวดสุดยอดผลไม้ประเภททุเรียน พันธุ์หมอนทอง และส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ มีผู้ที่ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลสุดยอดผลไม้ประเภททุเรียนพันธุ์หมอนทอง 1 รางวัลชนะเลิศ คุณวิพัฒน์ดีเจริญ 2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 คุณนงลักษณ์สุขสำราญ 3 รองชนะเลิศอันดับที่ 2 คุณศักดิ์สิทธิ์ฟักเย็น รางวัลสุดยอดผลไม้ประเภทส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ 1 รางวัลชนะเลิศ คุณทวีสินชัย 2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 คุณสายจิตแสงโสม 3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 คุณประทุมดาบแก้ว ทั้งนี้ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านมาร่วมชมช็อปชิม ได้ตลอดตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 19 มิถุนายน 2565